คุณรู้หรือไม่ว่าเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงอายุรับประทานถั่วที่โดยไม่รู้ตัวอาจทำลายสุขภาพของพวกเขา ถั่วเหล่านี้มักถูกโฆษณาว่าเป็นอาหารที่ดีต่อหัวใจ หรืออุดมไปด้วยไขมันดีแต่ถ้าผมบอกคุณว่าถั่วบางชนิดที่เรียกว่าถั่วเพื่อสุขภาพอาจทำให้เกิดการอักเสบเพิ่มคอเลสเตอรอลตัวร้าย และแม้กระทั่งทำลายอวัยวะสำคัญในร่างกายเมื่อเวลาผ่านไป ในวิดีโอนี้เราจะเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับถั่วที่อันตรายที่สุดสำหรับผู้สูงอายุและที่สำคัญที่สุดคือถั่วไหนที่คุณควรกินแทนถ้าคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกกรุณากดสมัครและเปิดการแจ้งเตือน นอเพื่อไม่พลาดทุกวิดีโอ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่อาจทำให้คุณตกใจ ถั่วบางชนิดที่อาจทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีต่อสุขภาพของคุณ โดยเฉพาะเมื่อคุณอายุมากขึ้นหลายคนเข้าใจว่าทุกถั่วเป็นอาหารที่ดีต่อหัวใจและมีประโยชน์แต่บางชนิดอาจไม่เป็นอย่างที่คิดถั่วเหล่านี้ถึงแม้จะถูกโฆษณาว่าเป็นขนมที่ดีต่อสุขภาพแต่ก็อาจทำให้เกิดการอักเสบระบบกวนสมดุลที่ละเอียดอ่อนของร่างกายและส่งผลเสียต่ออวัยวะสำคัญในร่างกายถั่วบางชนิดอาจทำให้เกิดอาการปวดข้อเพิ่มขึ้นและทำให้ระบบไหลเวียนเลือดแย่ลงสิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าพวกเขากำลัง ทำลายสุขภาพจากการกินถั่วเหล่านี้เป็นประจำถ้าคุณมีอายุเกิน หกสิบ ปีหรือดูแลผู้สูงอายุคนหนึ่งวิดีโอนี้อาจเป็นการเตือนที่สำคัญสำหรับคุณ อย่ากังวลเราไม่ได้มาเพื่อชี้ให้เห็นแต่เรื่องร้ายๆเท่านั้นเรายังจะสำรวจถั่วที่ดีต่อสุขภาพที่แท้จริงถั่วที่มีประโยชน์จริงๆและช่วยให้คุณยังคงแข็งแรงคล่องแคล่วและมีสุขภาพดีเมื่อคุณอายุมากขึ้นทางเลือกเหล่านี้จะให้สารอาหารที่คุณต้องการเพื่อดูแลกระดูกหัวใจสมองและสุขภาพโดยรวมของคุณคุณจะรู้สึกมีพลังและมั่นใจมากขึ้นเมื่อทำการเปลี่ยนแปลงง่ายๆในการรับประทานอาหาร เราจะเริ่มต้นด้วยการพูดถึงถั่วที่เป็นอันตรายที่สุดต่อสุขภาพของคุณจากนั้นเราจะค่อยๆพาคุณไปสู่ทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพและปกป้องที่ควรจะเป็นส่วนหนึ่งของนิสัยการรับประทานอาหารปกติของคุณถั่วอันดับหนึ่งในรายการของเราคือถั่วที่คุณอาจมีอยู่ในตู้กับขณะนี้มันมีสารที่อาจทำให้เกิดผลกระทบต่อตับสมองและไตของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวนี่คือสิ่งที่คุณไม่ต้องการที่จะมองข้าม ก่อนที่จะไปลึกลงไปในรายละเอียดอยากรู้ไหมว่าคุณดูจากที่ไหนทิ้งความคิดเห็นไว้ข้างล่างนะ และหากคุณยังไม่ได้ทำกรุณากดไลค์วิดีโอนี้และสมัครสมาชิกช่องของเราเพื่อรับคำแนะนำ ที่มีพื้นฐานจากวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการมีอายุอย่างสง่างามรักษาสุขภาพที่ดีและใช้ชีวิต ให้เต็มที่มาทำความรู้จักกับสี่ถั่วที่อาจทำร้ายคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว สี่ถั่วลิสงตัวการอักเสบเงียบ ถั่วลิสงพบได้ในทุกซอกทุกๆมุมของชีวิตประจำวันของเราตั้งแต่บาข้าวโอ๊ตไปจนถึงขนมขบเคี้ยวต่างๆพวกมันถือเป็นขนมขบเคี้ยวที่สะดวกและดีต่อสุขภาพสำหรับหลายๆคนอย่างไรก็ตามสำหรับผู้สูงอายุถั่วลิสงอาจเป็นอันตรายมากกว่าที่หลายคนคิดข้อมูลที่น่าสนใจคือแม้จะดูเหมือนถั่ว แต่จริงๆแล้วถั่วลิสงไม่ใช่ถั่วมันเป็นพืชตระกูลถั่วที่เติบโตใต้ดินซึ่งทำให้มันมีความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนจากสารพิษชนิดหนึ่งที่เรียกว่าแอฟลาทอกซิน แอฟลาท็อกซินคือสารพิษธรรมชาติที่เกิดจากเชื้อรา ซึ่งเกี่ยวข้องกับการทำลายตับและเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งบางชนิด นี่เป็นปัญหาที่ร้ายแรง โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่มีความสามารถในการขจัดสารพิษในร่างกายลดลงเมื่ออายุมากขึ้น ซึ่งหมายความว่าระบบภูมิคุ้มกัน จะมีประสิทธิภาพน้อยลงในการต่อสู้กับสารพิษเหล่านี้ ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงในการได้รับอันตรายในระยะยาว แต่นั่นไม่ใช่จุดจบของปัญหากับถั่วลิสงถั่วเหล่านี้ มีโปรตีน ที่สามารถกระตุ้นการตอบสนองทางอักเสบ ในร่างกายได้แม้แต่คนที่ไม่มีอาการแพ้ถั่วลิสงก็อาจประสบกับอาการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุการอักเสบที่ยืดเยื้อสามารถทำให้ปวดข้อเพิ่มขึ้นเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด และในบางกรณีก็สามารถทำให้ความจำเสื่อมเร็วขึ้น อีกปัญหาคือปริมาณกรดไขมันโอเมก้าลบหกที่สูงแม้กรดไขมันโอเมก้าลบหกจะเป็นสิ่งจำเป็นต่อสุขภาพแต่ในอาหารสมัยใหม่มีความไม่สมดุลในการบริโภค ซึ่งทำให้การอักเสบเพิ่มขึ้นและทำให้หัวใจและสมองได้รับความเครียดที่มากขึ้น หากยังไม่พอถั่วลิสงยังสามารถรบกวนการใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดเช่นวาฟาริน เนื่องจากมีวิตามินเคอยู่ในปริมาณที่สูง สุดท้ายก็อย่าลืมว่าในถั่วลิสงที่จำหน่ายทั่วไปมักมีการเติมน้ำมันที่ผ่านกระบวนการไฮโดรเจนน้ำตาลและเกลือมากเกินไป ซึ่งอาจทำให้โรคหัวใจแย่ลง และส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมของผู้สูงอายุนอกจากนี้ถ้าไม่เก็บถั่วลิสงให้ดีพวกมันอาจทำให้เกิดการหืน ซึ่งสร้างสารอนุมูลอิสระที่เร่งกระบวนการชราได้ สาม ถั่ววอลนัทตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพแต่ต้องใช้ความระมัดระวัง แม้ว่าถั่วลิสงอาจอยู่ท้ายสุดในรายการนี้แต่ถั่ววอลนัทมักจะดูเหมือน เป็นตัวเลือกที่ดีกว่าสำหรับสุขภาพมากกว่าถั่ววอลนัทอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าลบสามซึ่งมีประโยชน์สูงสุดต่อสุขภาพหัวใจอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะมีประโยชน์มากมายแต่ถั่ววอลนัทก็ยังต้องทานด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะในผู้สูงอายุ ทำไมมันถึงสำคัญ ถั่ววอลนัทเป็นแหล่งของไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนที่ดีซึ่งจำเป็นต่อสุขภาพแต่เมื่อทานมากเกินไปอาจทำให้เกิดการเกิดออกซิเดชันและการอักเสบในร่างกายความเครียดจากการอักเสบนี้อาจส่งผลเสียต่อระบบหลอดเลือดเช่นการทำให้หลอดเลือดและเส้นเลือดอ่อนแอลงเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ ดังนั้นแม้ถั่ววอลนัทจะเป็นทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพเมื่อเทียบกับถั่วชนิดอื่น แต่การทานในปริมาณที่พอเหมาะนั้นสำคัญ นอกจากนี้ถั่ววอลนัทยังมีเส้นใยสูง ซึ่งดีต่อการย่อยอาหารในคนส่วนใหญ่แต่สำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาการย่อยอาหารหรืออาจมีปัญหาเรื่องท้องอืดถั่ววอลนัทอาจทำให้เกิดอาการไม่สบายเล็กน้อยนี่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องหลีกเลี่ยงมันโดยสิ้นเชิงแต่คุณควรทานในปริมาณที่เหมาะสมเพื่อหลีกเลี่ยงความไม่สะดวก หนึ่งในข้อดีใหญ่ของถั่ววอลนัทคือความสามารถในการส่งเสริมสุขภาพสมองถั่วเหล่านี้มีกรดอัลฟาลิโนเลนิก พอลซึ่งเป็นกรดไขมันโอเมก้าลบสามที่ช่วยพัฒนาการทำงานของสมองหลายการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่าการทานถั่ววอลนัทเป็นประจำสามารถช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางปัญญาและชะลอการเสื่อมของสมองที่เกี่ยวข้องกับอายุ ซึ่งทำให้มันเป็นอาหารสำคัญในการรักษาสมองให้คมชัดตามอายุที่มากขึ้น ถั่ววอลนัทมีประโยชน์หลายประการเมื่อทานอย่างถูกวิธีและสามารถเป็นส่วนสำคัญของอาหารที่ดีสำหรับผู้สูงอายุ หากคุณยังดูวิดีโอนี้และพบว่าบทเรียนนี้เป็นประโยชน์กรุณาคอมเมนต์ หนึ่ง ด้านล่างเพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่กับฉัน สอง อัลมอนด์หนึ่งในแหล่งสารอาหารที่มีความเข้มข้น อัลมอนด์มักถูกมองว่าเป็นหนึ่งในถั่วที่ดีต่อสุขภาพที่สุด และไม่ยากที่จะเข้าใจว่าทำไมพวกมันอุดมไปด้วยเส้นใยโปรตีนและไขมันดี ซึ่งทำให้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการรักษาพลังงานตลอดวันอย่างไรก็ตามแม้อัลมอนด์จะให้ประโยชน์ด้านสารอาหารที่น่าทึ่งแต่ก็มีข้อควรระวังที่ควรพิจารณา หนึ่งในประเด็นที่ต้องพิจารณาคืออัลมอนด์มีกรดฟิติก ซึ่งเป็นสารที่อาจขัดขวางการดูดซึมแร่ธาตุบางชนิด ที่จำเป็นเช่นเหล็กและสังกะสีนี่อาจไม่ใช่เรื่องที่กังวลสำหรับคนส่วนใหญ่ แต่สำหรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่มีระบบย่อยอาหารที่ละเอียดอ่อน อาจจำเป็นต้องระมัดระวังในการทานอัลมอนด์ในปริมาณมาก หากบุคคลใดมีภาวะขาดสารอาหารหรือมีปัญหาในการดูดซึมสารอาหาร อัลมอนด์ในปริมาณมากอาจทำให้การดูดซึมแร่ธาตุเป็นไปได้ยากขึ้น แม้จะมีข้อจำกัดนี้อัลมอนด์ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกถั่วที่ดีที่สุด ในการรวมไว้ในอาหารประจำวันเนื่องจากมีความสามารถในการลดระดับคอเลสเตอรอลและลดความเสี่ยงของโรคหัวใจหลายการศึกษาได้แสดงให้เห็นว่าการทานอัลมอนด์เป็นประจำสามารถมีผลดีต่อสุขภาพของหลอดเลือดทำให้มันเป็นตัวเลือกที่ดีเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการปกป้องหัวใจในขณะที่สูงอายุ นอกจากนี้อัลมอนด์ยังเป็นแหล่งของวิตามินอี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญในการปกป้ององค์ผิวหนังและเนื้อเยื่อจากการเสียหายจากการออกซิเดชันข้อดีนี้มีความสำคัญโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุ เนื่องจากวิตามินอีช่วยรักษาสุขภาพพอของผิวที่มักจะบางและไวต่อการเสียหายมากขึ้นตามวัยหากคุณกำลังมองหาของว่างที่มีคุณค่าทางโภชนาการและย่อยง่ายเพื่อดูแลหัวใจและปรับปรุงสุขภาพโดยรวมอัลมอนด์เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมอย่างไม่ต้องสงสัย หนึ่ง เมล็ดมะม่วงหิมพานต์อันตรายที่ซ่อนอยู่ หากคุณเป็นแฟนตัวยงของเมล็ดมะม่วงหิมพานต์อาจจะตกใจที่รู้ว่าเมล็ดมะม่วงหิมพานต์เหล่านี้แม้จะเป็นที่นิยมในเรื่องของไขมันที่ดีต่อหัวใจแต่กลับมีความเสี่ยงที่อาจเป็นอันตรายโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ได้รับการยกย่องในเรื่องกรดไขมันที่ดีต่อสุขภาพแต่ในความจริงแล้วมันมีด้านที่น้อยคนนักจะรู้จักยูรุชิโอ ยูรูชิโอเป็นสารพิษที่พบในเปลือกของเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ซึ่งเกี่ยวข้องกับการระคายเคืองผิวหนังและอาการแพ้อย่างรุนแรงแม้ว่าเมล็ดมะม่วงหิมพานต์จะถูกแปรรูปและเปลือกจะถูกเอาออกก่อนที่มันจะมาถึงชั้นวางสินค้าแต่ก็อาจมีสารยูรูชิโอเหลืออยู่ในเมล็ดบ้างสำหรับคนส่วนใหญ่นี่อาจจะไม่เป็นปัญหามากแต่สำหรับผู้สูงอายุที่มีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอหรือผิวบอบบางการสัมผัสกับยูรูชิโออาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพที่รุนแรงได้เช่นผื่นขึ้นบนผิวหนังหรืออาการแพ้ที่อาจ ต้องได้รับการรักษาจากแพทย์ นอกจากนี้เมล็ดมะม่วงหิมพานต์ยังมีเลคตินซึ่งเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่อาจทำให้เกิดความไม่สบาย ในกระเพาะอาหารและการอักเสบ ในบางคนสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาทางเดินอาหารอยู่แล้วเช่นกรดไหลย้อนหรือความไวในกระเพาะการกินเมล็ดมะม่วงหิมพานต์อาจทำให้ปัญหานั้นแย่ลงไปอีกเลคตินอาจทำให้เกิดอาการท้องอืดแก๊สในท้องและในบางกรณีอาจทำให้คลื่นไส้ได้ซึ่งทำให้เมล็ดมะม่วงหิมพานต์ไม่เป็นตัวเลือกที่ดีอย่างที่คิด สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือการบริโภคเมล็ดมะม่วงหิมพานต์บ่อยๆอาจส่งผลกระทบค่อยๆต่อการทำงานของตับและไตปริมาณฟอสฟอรัสที่สูงในเมล็ดมะม่วงหิมพานต์อาจทำให้เกิดความดันที่ไตเมื่อเวลาผ่านไปซึ่งอาจเป็นปัญหาสำหรับผู้สูงอายุที่มีโรคไต หรือมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคไตอยู่แล้วนอกจากนี้เมล็ดมะม่วงหิมพานต์ยังสามารถทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ซึ่งเป็นอันตรายสำหรับผู้สูงอายุที่เป็นเบาหวานหรือมีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวาน แม้ว่าเมล็ดมะม่วงหิมพานต์จะอร่อยและมีคุณค่าทางโภชนาการแต่ก็จำเป็นต้องบริโภคอย่างระมัดระวังและรับรู้ถึงผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นโดยเฉพาะหากคุณมีโรคประจำตัว ขอบคุณที่รับชมวิดีโอตอนนี้เราได้สำรวจถึงความเสี่ยงและประโยชน์ต่อสุขภาพของถั่วชนิดต่างๆที่หลายคนชื่นชอบแล้วเราอยากรู้ความคิดเห็นของคุณคุณได้เรียนรู้อะไรในวันนี้ที่คุณจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการตระหนักถึงการเลือกทานถั่วหรือการเข้าใจว่าอาหารบางอย่างอาจส่งผลต่อสุขภาพของคุณความคิดเห็นของคุณมีความสำคัญมาก กรุณาทิ้งความคิดเห็นของคุณด้านล่างและแชร์ความคิดของคุณกับเราหากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเราสำหรับเนื้อหาที่มีประโยชน์เพิ่มเติม เราหวังว่าจะได้ยินจากคุณและช่วยให้คุณรักษาสุขภาพดีไปพร้อมๆกัน